เอาแล้ว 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 โอนิกิคนดื้อตัวดำ ยังคงดื้อด้านเหมือนเดิม ไม่ส่งชนาธิปลงเล่น ทั้งที่ฟอร์มกำลังร้อนแรง ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้ง กับชิมิสุเอสพัลมา 1 ประตู เจชนาธิปกำลังฮึกเหิมสร้างความมั่นใจให้กับเจ้าตัว ผลศึกวันที่ 11 มีนาคมเช้านี้ แพ้ให้แก่อัลเบเร็กนิงาตะไป 1 ประตูต่อ 0 สร้างความงุนงงสงสัยกังขาให้แก่แฟนบอลทั้งชาวไทย ชาวอาเซียน และชาวญี่ปุ่น โทรุโอนิกิ คนดื้อตัวดำคนนี้คิดอะไรอยู่ ฟอร์มการเล่นแบบเดิมๆ ตัวผู้เล่นก็คนเดิมๆ ดูแล้วมันช่างขัดใจกองเชียร์จริงๆ ผู้เล่นที่กำลังฟอร์มดีๆ มีความมั่นใจในตัวเอง สร้างความมั่นใจกลับมา กองเชียร์ก็ให้กำลังใจมากมายแต่ไม่ได้ลงเล่น ฟอร์มของฟรอนตาเล่ในฤดูกาล 2023 5 แมตช์ที่ผ่านมาไม่ดีเลย หมดราคาหมดฟอร์มกับแชมป์เจลีก 2021 ติดตามให้กำลังใจเจชนาธิปต่อไปนะครับ เจฟอร์มดี โทรุโอนิกิฟอร์มไม่ดี